สวัสดีค่ะเด็กๆ สำหรับ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เป็นตอนที่4แล้วค่ะ ในวิชาพระพุทธศาสนาหน่วยการเรียนรู้ที่3เหมือนเดิมนะคะ พระไตรปิฎกและหลักธรรมทางพระพุทธศาสนาสำหรับวันนี้ คุณครูจะสอนเรื่องอะไรเด็กๆตามคุณครูมาเลยค่ะ ต่อไป ต่อจากชั่วโมงที่แล้วนะคะ อัตถะ3หมายคือสิ่งที่เป็นประโยชน์ที่จะสามารถกระทำได้มี3ประการค่ะเด็กๆ มาดูกันค่ะ อัตตัทะ คือประโยชน์ส่วนตนซึ่งเป็นประโยชน์ในการดำรงชีวิต ทำให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ อย่างเช่นนักเรียนอยู่ในวัยเรียนควรตั้งใจเรียนเพื่อนำไปประกอบอาชีพในภายหน้า และไม่สร้างความเดือดร้อนให้กับสังคมนะคะ หรือการเป็นการเรียนเป็นประโยชน์ส่วนตนเด็กๆก็ไปศึกษาเรียนรู้อาจจะไม่จำเป็นจะต้องเรียนในห้องเรียนเสมอไป อาจจะไปเรียนอย่างเช่น ถ้าในวิชาพระพุทธศาสนาคุณครูก็จะพานักเรียนไป เรียนอาจจะไปเรียนศึกษากับครูพระที่ในวัด ครูพระก็อาจจะสอนนะคะ หลักธรรมคำสั่งสอนต่างๆ หรือให้นักเรียนปฏิบัติเช่นสวดมนต์ไหว้พระหรือนั่งสมาธิก็ทำได้นะคะ ต่อไปค่ะ ปรัตตะ คือประโยชน์เพื่อผู้อื่นเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ด้วยการช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือสังคม ดูแลเลี้ยงดูพ่อแม่ในยามแก่ชรา บริจาคสิ่งของเพื่อการกุศล ทำประโยชน์แก่ชุมชนที่อยู่อาศัยนะคะ ดูแลพ่อแม่ยามที่พ่อแม่เจ็บป่วยไม่สบายหรือเขาแก่เฒ่า เวลาเราทำงานได้เราก็เป็นไงคะ ดูแลพ่อแม่อย่างเช่น ซื้อของให้พ่อแม่ สร้างบ้านเรือนให้พ่อแม่อยู่ไหม หรือของสิ่งอำนวยความสะดวกหรือให้เงินเขาใช้จ่ายนี่คือสิ่งที่เด็กๆสามารถที่จะแสดงความกตัญญูหรือดูแลพ่อแม่ยามแก่เฒ่าไม่ทอดทิ้งเขานะคะ ต่อไปหรือเรื่องของการแบ่งปันบริจาคอย่างเช่นการทำบุญต่างๆนะคะ อาจจะทำเราทำได้ค่ะเด็กๆนะคะ ต่อไปอุภยัตถะคือประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเป็นการรู้จักเกื้อกูลทั้งประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ของผู้อื่น เช่น โรงเรียนสอนให้นักเรียนมีความรู้ นักเรียนก็ควรนำความรู้กลับไปใช้ในสังคมในทางที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะ กตัญญู